ในสมัยก่อนค่ะ มักจะมีเรื่องเล่าว่า ปลาตัวเดียวก็กินข้าวได้ทั้งบ้านค่ะ แต่ปัจจุบันนี้นะคะ ปลาเค็มไม่ได้เป็นสัญลักษณ์ของความจนอีกต่อไปแล้วล่ะค่ะ เพราะปลาเค็มนะคะ ถือว่าเป็นวัตถุดิบที่สามารถสร้างความอร่อยให้กับอาหารได้หลากหลายประเภทค่ะ รวมไปถึงเมนูอาหารขึ้นเหลาระดับโรงแรมสุดหรู2เมนูนี้ค่ะ ปลาเค็ม แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าบรรดาปลาเค็มโภชนาที่หาซื้อได้ง่าย ๆ ตามท้องตลาดนั้น เส้นทางกว่าจะมาเป็นปลาเค็มนั้นไม่ง่ายเลยล่ะค่ะ โอ้ยตอนแรกคิดว่าง่ายค่ะ รออยู่3 ชั่วโมง เป็นไงพี่จีน
แต่ไม่รู้ว่าปลาอะไร
ได้แล้ว
เรื่องราวของปลาเค็มนั้นจะทำให้เราได้เรียนรู้วิถีชีวิต ความเป็นอยู่ และความอุดมสมบูรณ์ของท้องทะเลไทยได้อย่างไร ห้ามพลาดในกบนอกกะลาวันนี้ค่ะ
ตอนนี้นะคะได้อยู่ที่ตลาดท่าเตียนค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นตลาดขายส่งปลาแห้งนะคะ เรียกได้ว่าแหล่งใหญ่แหล่งหนึ่งในกรุงเทพมหานครเลยค่ะ ตั้งแต่เดินมานะคะ ลงเรือมานี่มาไม่ผิดที่แน่นอน เพราะว่าได้กลิ่นของปลาเค็มนี่เตะจมูกมาก่อนเลยค่ะ
ที่ตลาดท่าเตียนแห่งนี้ถึงแม้จะเป็นตลาดที่ไม่ใหญ่มากนะคะ แต่ทุกๆร้านนั้นก็ขายสารพัดปลาเค็มเต็มไปหมดเลยค่ะ มีตั้งแต่ปลาเค็มตัวเล็กเท่าเม็ดข้าวสาร ไปจนถึงปลาเค็มตัวใหญ่ ที่น่าจะเก็บไว้กินได้ทั้งปีเลยนะคะ ดูๆแล้วที่นี่น่าจะมีปลาเค็มวางขายเป็นร้อยๆชนิดเลยล่ะค่ะ
ที่ร้านนี่ขายปลาอะไรบ้างอะคะบรรดาปลาเค็มปลาแห้งเนี่ยค่ะ
ทุกชนิด เอาอะไรมากคะปลาหมึกปลาวงปลาอินทรี ปลาทูปลาสละปลาย่างอะไรอีกอะเนี่ยเยอะแยะเลย
ปลาชนิดไหนที่ถือว่าขึ้นชื่อที่สุด
ขึ้นชื่อที่สุดก็หนึ่งกับปลาอินทรีที่พี่บอก อันนี้มันเป็นของฝากได้
ค่ะมีปลาอินทรีนี่ค่ะ แล้วก็กุเลาปลาวง
ปลาอินทรีแล้วก็ปลาวง
ปลาอินทรีจ้ะแล้วก็ปลากุเลา
ปลานี่รับมาจากที่ไหนบ้างอะคะ
หลายที่ครับ
ค่ะ
พวกนี้มาชลบุรีเพชรบุรีอะไรอย่างเงี้ย
มาจากแม่กลองบ้าง
ค่ะ
แล้วก็มาจากสมุทรสาคร
ทางใต้ก็มี
จังหวัดตราดปลาอินทรีแน่ๆเลย อย่างอื่นไม่เคยซื้อ
โอ้โห เรียกได้ว่าแหล่งทำปลาเค็มนั้นมีอยู่ทั่วประเทศเลยนะคะ แต่พ่อค้าแม่ค้าที่นี่บอกว่า จังหวัดตราดถือเป็นแหล่งทำปลาอินทรีเค็มที่ขึ้นชื่ออีกแหล่งหนึ่งค่ะดาจึงไม่รอช้าที่จะเดินทางไปตั้งต้นการตามหาสุดยอดปลาเค็มกันที่สุดเขตตะวันออกของประเทศไทยค่ะ
ตอนนี้นะคะดาล่องเรืออยู่บนทะเลอ่าวไทยค่ะ เกาะใหญ่ ๆ ข้างหน้าที่เห็นอยู่นะคะ นั่นคือเกาะช้างจังหวัดตราดค่ะ ที่นี่เนี่ยยังมีประมงพื้นบ้าน แล้วก็เป็นแหล่งขึ้นชื่อของปลาอินทรีเค็มอีกด้วยค่ะ ที่นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะได้รู้กันว่าปลาอินทรีเค็มที่ดีจะต้องเป็นยังไง ต้องเค็มมากเค็มน้อยสักแค่ไหนนะคะ แล้วการหาปลาอินทรีเนี่ยจะต้องมีเทคนิควิธีอะไรกันบ้างอดใจรออีกนิดเดียวค่ะ จะถึงเกาะช้างแล้วค่ะ โอ้โหสมแล้วค่ะที่เป็นหมู่บ้านประมงนะคะ เพราะว่าตั้งแต่ดาเดินลัดเลาะริมทะเลมาค่ะ ก็จะเห็นว่ามีเรือประมงนะคะ จอดเรียงรายกันอยู่เต็มไปหมดเลยค่ะ ถ้าเกิดให้เปรียบเทียบว่าที่นี่เป็นหมู่บ้านในเมืองนะคะ ตรงนี้ก็คงจะเป็นที่จอดรถค่ะ แต่ว่าที่นี่เนี่ยเป็นหมู่บ้านประมงก็เลยมีเรือจอดอยู่ข้างบ้านเต็มไปหมดเลยนะคะ
ที่หมู่บ้านสลักเพชรแห่งนี้มีชาวประมงพื้นบ้าน อาศัยอยู่กว่า 300 หลังคาเรือนเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่ชาวประมงที่นี่ก็จะนิยมทำประมงขนาดเล็ก เน้นหาปลาไม่ไกลจากฝั่งมาก และผู้ที่จะพาเราไปตามล่าหาปลาอินทรีก็คือพี่จี๊ดคนนี้ล่ะค่ะ ที่ถือว่าเป็นชาวประมงฝีมือดีคนหนึ่งในหมู่บ้านสลักเพชรแห่งนี้เลยทีเดียวค่ะ
พี่จี๊ดคะที่ตามหาพี่จี๊ดวันนี้นี่ก็เพราะว่าได้ยินมาว่าพี่จี๊ดนี่ถือว่าเป็นพรานล่าปลาอินทรีตัวยงเลย
ครับ
จริงไหมคะ
ก็พอได้ครับ
พี่จี๊ดนี่ตกปลาอินทรีมากี่ปีแล้วคะ
<laughs> ประมาณ10 ปี 10 ปีครับ
ค่ะประสบการณ์นี่รู้เลยใช่ไหมว่าอินทรีนี่อยู่ตรงไหนในทะเล
ครับ ฮะก็พอประมาณครับ
<laughs> ต้องตามไปดูนะคะ
<laughs> ครับ
ซึ่งเวลาการออกล่าปลาอินทรีนั้นพี่จี๊ดบอกว่าต้องออกกันตั้งแต่6 โมงเช้าเลยล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ดาวคงต้องพักที่นี่สักคืนก่อน และถือโอกาสขอชิมปลาอินทรีเค็มของดีเมืองตราดสักหน่อยค่ะ และที่น่าสนใจก็คือเมนูปลาเค็มต้มกะทิ ที่ดาก็เพิ่งเคยเห็นที่เกาะช้างนี่แหละค่ะ ดาก็เลยเข้าไปหลังครัวแอบดูวิธีการทำปลาเค็มต้มกะทิ เครื่องปรุงก็มีแค่กะทิ หอมแดงใบมะกรูด และที่พิเศษก็คือใช้แต่ก้างปลาเค็ม ก็สามารถทำเมนูแสนอร่อยได้แล้วนะคะ ถือเป็นเมนูปลาเค็มแบบบ้านๆที่แปลกใหม่สำหรับดามากเลยล่ะค่ะ
โอ้นี่ค่ะ มาตามหาปลาอินทรีเค็มถึงเกาะช้างนะคะ ก็ต้องได้ชิมปลาเค็มของที่นี่ด้วยนะคะโหเมนูแต่ละเมนูนี่บางเมนูนี่คุ้นเคยนะคะ แต่ว่าบางเมนูนี่ก็ถือว่ามีเฉพาะสำหรับเกาะช้างเท่านั้นค่ะ ยิ่งเห็นก็ยิ่งอยากรู้นะคะ ว่าปลาอินทรีเค็มเนี่ยกว่าจะได้มานี่จะยุ่งยากสักแค่ไหน แต่ว่าก่อนอื่นคืนนี้ขอฝากท้องกับพี่จี๊ดก่อนค่ะ ต้องกินเพิ่มพลังวันพรุ่งนี้เดี๋ยวเจอกันปลาอินทรีค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็เป็นเวลา6 โมงเช้าค่ะ ได้เวลาที่พี่จี๊ดนัดเอาไว้เพื่อที่จะออกเรือหาปลาอินทรีนะคะ วันนี้ค่ะเราก็จะได้รู้แล้วนะคะ ว่าปลาอินทรีที่เขาว่ากันว่าตกยากตกสนุกเนี่ยจะสนุกแล้วก็ยากขนาดไหนนะคะ ตอนนี้พี่จี๊ดก็กำลังเอาอุปกรณ์ทั้งหลายเนี่ยเตรียมลงเรือ แล้วเดี๋ยวเราไปลุ้นกันค่ะว่าวันนี้เราจะได้ปลาอินทรีหรือเปล่าค่ะ ไปได้ปลาวันนี้
ส่วนอุปกรณ์ที่ใช้ในการจับปลาอินทรีนอกจากเรือเล็กกระทัดรัดลำนี้ สิ่งที่ขาดไม่ได้อีกสิ่งหนึ่งก็คือคันเบ็ดนั่นเองค่ะ โดยส่วนใหญ่ชาวประมงที่นี่จะนิยมใช้คันเบ็ดในการหาปลา เพราะทุนค่าใช้จ่าย สะดวก คนเดียวก็ออกหาปลาได้ และที่สำคัญก็คือการหาปลาด้วยวิธีนี้ มีผลกระทบต่อบรรดาปะการังหรือสัตว์ใต้น้ำน้อยกว่าการใช้อวนจับปลามากนั่นเองค่ะ แต่สำหรับการตกปลาอินทรีนั้นก็ใช่ว่ามีคันเบ็ดแล้วจะตกปลาได้เลยนะคะ พี่จี๊ดบอกว่าปลาอินทรีจะกินเฉพาะเหยื่อเป็นเท่านั้น เพราะฉะนั้นก่อนจะตกปลาอินทรีก็ต้องหาเหยื่อสำหรับอินทรีซะก่อนค่ะ พอได้ปลาตัวเล็กๆแล้ว ก็เตรียมล่าอินทรีกันได้เลยค่ะ
โอ้ยนี่พี่จี๊ดยิ่งออกมาไกลนี่เหมือนคลื่นยิ่งเยอะขึ้นเรื่อยๆนะคะเนี่ย
อ๋อปกติธรรมดาครับ
อ๋อนี่เรือโคลงเคงโคลงเคงแบบนี้นี่คือปกติเหรอคะ
ปกติครับก็คือว่าลมตอนนี้เป็นสองลมนะครับ
ค่ะ
คือ
ไหนคือลมตอนเนี้ยเหรอคะ
ครับตอนนี้ก็มีคลื่น ของลมทิศใต้ ซึ่งเขาเรียกว่าลมตะเภาซึ่งเป็นคลื่นลูกใหญ่ๆที่เห็นอยู่เนี่ยฮะ
โอ้ ค่ะ อ๋อ
แล้วก็คลื่นหน้าน้ำ
ค่ะ
ก็จะเป็นคลื่นลมหนาว
ค่ะ
ซึ่งออกมาจาก ตะวันออกเฉียงเหนือ
โอ้โห
ครับ ก็เลยกลายเป็นคลื่นสวนกัน
ค่ะ
ฮะแต่ก็ไม่ได้รุนแรงอะไรคือมีแค่เบาๆตอนนั้นเองนะครับ
อ๋อนี่คือมีสองคลื่นเลยเหรอเนี่ย
ครับ
เป็นไงพี่จี๊ด <laughs> ได้ไหมคะอุ้ย รออยู่3 ชั่วโมง
แต่ไม่รู้ว่าปลาอะไร สู้สู้ สู้
โอ้โห มาแล้วมาแล้วค่ะมาแล้ว
จับได้ไหม
อุ้ย ได้แล้ว ปลาสละ
แถวเกาะเหลายาเนี่ยอินทรีกับสละจะอยู่ด้วยกัน นะครับ
เพราะธรรมชาติของปลาอินทรีกับปลาสละนั้นอาศัยอยู่ในระดับน้ำเท่าๆกัน และเป็นปลาล่าเหยื่อเหมือนกันค่ะ แต่พี่จี๊ดบอกว่าฤดูกาลที่จะมีปลาอินทรีเยอะก็คือเดือนตุลาคมถึงมกราคมค่ะ การตกปลาในครั้งนี้จึงหาปลาอินทรีได้ยากค่ะ การตกปลานั้นเอาแน่เอานอนไม่ได้ ขึ้นอยู่กับจังหวะและปัจจัยคลื่นลมหลายๆอย่าง แต่เหมือนว่าจังหวะของดาในวันนี้ยังไม่ดีเท่าไหร่ค่ะ เลยไม่มีโอกาสได้เห็นปลาอินทรีพระเอกของเราในงานนี้ แต่ไม่เป็นไรค่ะทริปนี้ก็ยังได้ปลาสละที่ทำปลาเค็มได้อร่อยไม่แพ้กัน และเพื่อนร่วมทริปอย่างพี่อุ๊กที่ตกปลาอยู่ข้างๆ ก็ได้ปลาสากมาเป็นรางวัลปลอบใจค่ะ แต่เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะขึ้นฝั่งไปดูเคล็ดลับการทำปลาอินทรีเค็ม ปลาเค็มที่ขึ้นชื่อว่ายอดนิยมอันดับหนึ่งห้ามพลาดค่ะ